นี้มาเรียนมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดมีอยู่9มาตรา มีแม่กอกา แม่กอกาแปลว่า นี่แม่กอกาคือว่าไม่มีตัวสะกดอะไรเลย อย่างเช่นชัยโยอย่างเงี้ย ชัยโยไม่มีตัวสะกดใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็มีแม่กง เห็นปะมีแม่กง มีแม่กล ดูก่อนนะ แม่กลน่ะที่มีตัวสะกดเป็นนอนหนูยอหญิงนอนเนน
อือฮึ
รอเรือลอลิงรอจุฬา จะอ่านเป็น ออกเสียงเป็นนอนหนูหมดเลย
โอเค
แล้วก็มีแม่เกยแม่เกลแม่กลมแม่กด แม่กดจอจานก็เป็น อ่าน เป็นดอเด็กเหมือนกัน แม่กบมีปอปลาด้วย แม่กกมีมอเอ
อืม
ตัวอะไรนะลืม
ขอละครัง
คอระฆังมีคอระฆังด้วยเขียน เองมีแม่กอกา
หืม กอกากอกาไม่ใช่ไม่มีอะไรเหรอ
ใช่ไม่มีกอกาเอ้ยไม่มีอะไรเลยไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นไหนลองเขียนดิ
หืม
ลองเขียนที่ลองคิดอันหนึ่ง ที่เป็นแม่กอกาน่ะ ที่ไม่มีตัวสะกด ลองคิดอันหนึ่ง อะไรได้
ไม่รู้กบได้ไหม
กบก็เป็นแม่กบดิ
อืม
ไม่มีตัวสะกดน่ะ มาก็ได้
อืมมาก็ได้เหรอ
ไปก็ได้ไปก็ไม่มีตัวสะกด
มี
มีก็ได้ แล้วก็แม่กล เอาลองเขียนที่แม่กลเอาอะไรได้มั่ง
กอไก่กับนอน
เขียนแม่กลก่อนกนกล
โอเคแม่กน
อย่างเช่นมี การ
หืม
การ
การ
กอานอการ แม่กลเนี่ยเขียนอย่างเงี้ย
เขียนตรงนี้เหรอ
มันก็จะเป็นการก็ได้ แล้วก็ การที่เป็นรอเรือก็ได้ กออารอ รอเรือน่ะการแปลว่าการงานอย่างเงี้ย รอเรือก็อ่านว่าการอันนี้ก็อ่านว่าการเหมือนกัน แล้วก็การที่เป็นลอลิงก็มีนะ แปลว่าเวลา การที่เป็นรอจุฬาก็มีนะ
แต่ตอนนี้ไม่เหลือที่ใส่
ไม่เหลือที่ก็เขียนข้างล่างก็ได้ การที่เป็นยอหญิงก็มี อย่างชื่อคนชื่อกาญจนาอย่างเงี้ยกอายอหญิง ยอหญิงเขียนยังไง
ยอหญิงเป็นแบบ แต่อันนี้ต้องมี
หัวหาย หัวหายไปไหนหัวยอหญิงหายไปไหน
ใช่
ข้างล่างก็ต้องมีหัวด้วย แล้วก็การที่เป็นนอนเนนก็มี กออารอ การ นอกรันบ้าง เหตุการณ์อย่างนั้นจะเป็นเหตุการณ์กออารอการ
โอเค
ไม่ใช่แบบนี้หรอกจริงๆต้องมีรอเรืออันหนึ่ง กออารอรอเรือแล้วก็ นี่มีกรันด้วยเป็นการที่แปลว่าเหตุการณ์ แล้วก็แม่เกยแม่เกยเขียนยังไงแม่เกย สระเอยนะสระเอย
เอ้ยฮะ
ต้องมี เอข้างหน้าด้วย ถึงจะเป็นเกยได้ อย่างเช่น ครับ อย่างเช่น ยาย ยายก็เป็นตัวสะกดแม่เกย
เด็กชายยยักษ์เหรอครับ
อือฮึ แล้วก็ มีอะไรอีก กาย กายก็ได้กายแปลว่าร่างกายอย่างเงี้ย body เนี่ย
กาย
อือฮึ
กายเดี๋ยวจะเป็น
เขียนยังไงกาย
ไอ
แล้วก็ชัยชัยก็ได้ ชัยไม่หันอากาศนะใช้ไม่หันอากาศเพราะว่าเป็นเสียงสั้นชัยไม่ใช่ชาย
โอเค เดี๋ยวจะใช้เชอชิงเหรอครับ
ชอช้างชอ
อืม
แล้วก็ แม่เกิลที่
แปลว่าอะไร
เป็นตัวสะกดน่ะ ต้องให้ตัวทาห้า อธิบายให้ฟังเป็นภาษาตุรกี ไม่ใช่ทาห้า
แม่เกิลไม่ใช่เหรอ
แม่เกิลต้องเป็นสระเออ สระเออแล้วก็มีวอแหวน
อืม
ถึงจะเล่นแม่เกิล
สระเออ
อย่างนี้เขาเรียกว่าแม่กงละ
แม่กง
แม่กงแปลว่างองูสะกด
ฮะ แปลว่า
เป็นงองูสะกด
งองูเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะใช้อะไรกับอะไร
แม่เกิลน่ะถ้าเป็น
เกิล
สระเอ ก.ไก่ออ่าง วอแหวน
แบบนี้เหรอ
นั่นมันสระอาค่ะห้า
อ่ะ
แม่เกิล แม่เกิลอย่างเช่นว่าว
เกิลว่าว
ว่าว วอ อา วอวาววาวไม่เอกว่าว
ว่าว
โตโต้